สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 9 ก็ติวเข้มสื่อโคราช ขับเคลื่อนนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวไปได้ทุกที่เฟส 2 นะครับ เตรียมขยายเฟส 3 เขตนครชัยบุรินทร์ ที่โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์เทอร์มินอล 21 โคราช ดร.แพทย์หญิงสาวิตรี วิษณุโยธิน ผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 9 นครราชสีมา พร้อมด้วยนายพดุงจตุรพักษ์ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะอนุกรรมการหลักประกันสุขภาพระดับเขต และเจ้าหน้าที่สปสช.จัดประชุมพัฒนากลไกสื่อสารและประชาสัมพันธ์ เครือข่ายนักสื่อสารระบบหลักประกันสุขภาพ และสื่อมวลชนจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเตรียมความพร้อมให้สื่อมวลชน ในการเผยแพร่ข้อมูลและสิทธิประโยชน์สู่ประชาชน และร่วมขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล เพื่อยกระดับบัตร 30 บาทรักษาทุกโรค ภายใต้โครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ระยะที่ 2 โดยมีสื่อมวลชนในพื้นที่ให้ความสนใจเข้าร่วมประชุมกว่า 30 คน ดร.แพทย์หญิงสาวิตรีวิษณุโยธิน ผู้อำนวยการสปสช.เขต 9 นครราชสีมาก็ได้กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมการดำเนินงานบัตรประชาชนใบเดียว รักษาได้ทุกที่นะฮะว่าหลังจากมีการดำเนินงานนำร่องในระยะที่ 1 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาในจังหวัดร้อยเอ็ด เพชรบุรี แพร่ และนราธิวาส สปสช.ก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับที่จะดำเนินการต่อไปในระยะที่ 2 โดยจังหวัดนครราชสีมาเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นมาครับ ทั้งนี้เราได้วางระบบรองรับเรื่องการเบิกจ่ายอย่างรวดเร็วหลังให้บริการทำให้หน่วยบริการทั้งภาครัฐและเอกชน มีความมั่นใจมากขึ้นในการให้บริการกับประชาชน นโยบายยกระดับ 30 บาทรักษา บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นะครับ ก็เป็นนโยบายที่ต้องการปฏิรูประบบสุขภาพ ซึ่งมีสาระสำคัญ เน้นให้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยเฉพาะการเพิ่มความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเข้ารับบริการ ทั้งนี้สปสช.ได้ร่วมขับเคลื่อนนโยบาย 30 บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ด้วยการเพิ่มหน่วยบริการสาธารณสุขวิถีใหม่ หรือหน่วยบริการนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการเข้ารับบริการให้กับประชาชนผู้ใช้สิทธิ์บัตรทอง ไม่ว่าสิทธิบัตรทองจะอยู่ที่ไหนก็สามารถใช้บริการได้ ทั้งนี้หน่วยบริการนวัตกรรมวิถีใหม่นะครับก็ได้แก่ 1. ร้านยาให้บริการดูแลเจ็บป่วยเล็กน้อย 16 อาการ โดยปรึกษาเภสัชกรและรับยาครับ 2 ก็คือคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่น ให้บริการตรวจรักษาโรคเบื้องต้น 32 อาการ ทำแผลฝากครรภ์ตรวจหลังคลอดนะฮะ 3 ก็คือคลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่น ตรวจรักษาโรคเฉียบพลัน หรือว่าโรคเรื้อรัง 42 กลุ่มโรค 4 ก็คือคลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น ตรวจสุขภาพช่องปากและฟัน อุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน เคลือบหลุมร่องฟัน เคลือบฟลูออไรด์นะครับ 5 ก็คือเทคนิคคลินิกการแพทย์แผนไทยชุมชนอบอุ่น นวดประคบอบสมุนไพรเพื่อการรักษาเป็นต้น 6 คลินิกเทคนิคการแพทย์ชุมชนอบอุ่น ให้บริการตรวจวัดระดับไขมันในเลือด ตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ ตรวจการตั้งครรภ์ ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง ในวงเล็บอายุ 50-70 ปีนะครับ รวมถึงตรวจแลบตามใบสั่งของแพทย์ และ 7 ก็คือคลินิกกายภาพบำบัด ให้บริการผู้ป่วย 4 กลุ่มโรค คือโรคหลอดเลือดสมอง สมองบาดเจ็บ การบาดเจ็บที่ไขสันหลัง ภาวะกระดูกสะโพกหักเป็นต้น นอกจากนี้นะครับประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองก็สามารถใช้บริการในหน่วยบริการทั้ง 7 ประเภทได้แล้วนะครับ คนไทยทุกคนก็มีสิทธิ์สามารถใช้บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคได้จากร้านยา ไม่ว่าจะเป็นบริการรับยาคุมกำเนิด ยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน บริการชุดทดสอบการตั้งครรภ์ บริการรับถุงยางอนามัย บริการยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กและกรดโฟลิก บริการคัดกรองสุขภาพกายและสุขภาพจิตทั้งนี้นะครับยังไม่รวมถึงบริการสร้างเสริมสุขภาพทุกกลุ่มวัยที่สปสช.จัดให้บริการให้ทุกสิทธิ ซึ่งเมื่อได้รับการคัดกรองแล้วเกิดการเจ็บป่วยก็จะมีการนำเข้าสู่การรักษาที่เหมาะสมต่อไปครับ